สวัสดีครับผมวันนี้พาชมบรรยากาศ หลังหิมะตกครับผมตาม ท้องไร่ท้องนาครับผม อันนี้ก็เป็นโดมพ่อเบี้ยผักครับผม เฮ้าพ่อเบี้ยผัก พ่อเบี้ยบักพริกเพิ่น เนาะอันนี้ขาวๆละลายก็สิหนาวครับมื้อนี้ มื้อวานมื้อก่อนนี่มาบ่ได้เลยครับ รถแล่นบ่ได้ครับผม มามื้อนี้ละลายแล้วครับ วันนี้ละลายแต่มีเหลือบ้างอยู่ครับ ปานหน้าเกลือครับผม นี่เขาก็จะไปเอาหาลุงวัวมาไว้ปั้นครับ น้องๆไปทาอยู่ พุ่นแล้วครับผม บรรยากาศสองข้างทาง พร้อมกันครับ ช่วงนี้ก็สิเป็นหน้าเกลือช่วงหน้าเกลือครับ โอ้ยหัวสั่นหัวค้อนไป มาเบิ่งเรื่อยๆครับ บรรยากาศสองฝั่งทาง ให้แม่นว่าละลายนี่ขี่รถมาบ่ได้ครับมื่น รถลื่นภาษาไทยบ้านผมก็จะเอิ้นรถมื่น มื่นตะเลือด มาครับมา อันเป็นก้อนนี่คือเพิ่นใส่รถเกียรแล้วมันสะสมกันครับมันเลยเป็นก้อนใหญ่ครับ คันมื้อใดหิมะตกหลายการสัญจรกับไปยากมายากครับผม ชมบรรยากาศยามเช้าครับผม บนภูเขาเขียวขจีอยู่หันมีแต่ต้นสนครับนอกนั้นใบร่วงหมดคันบ่แม่นต้นสน อันนี้คือกองหญ้ากับกองฟาง บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละครับผม น้องๆ มันถ่ายมาครับ นะครับ กองหัวอาหารเฮา ขอบคุณนะครับผม